โอ้วันนี้นะครับตามเสียงเรียกร้องจริงนะครับคุณวุฒิคุณเบนนะครับผม
อาเหรอครับ
ค่ะ
ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์นะครับดรวิรัชนะครับสินเสวีกุลนะครับท่าน
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผู้คุมอาคารนะครับหลังจากที่
ค่ะ
เออ
มีท่านผู้ฟังหลายท่านนะฮะประสานมาทางคุณวุฒิคุณเบนนะครับและ
ค่ะ
เยอะมาก
ทางรายการนะฮะเพราะว่ามันมีทั้งประเด็นรื้อถอนประเด็นต่างๆ แล้วก็ประเด็นซ่อมแซมด้วย
ค่ะ
อืม
เพราะว่าอย่างถ้าผมจะไปซ่อมแซมบ้าน หรือว่าไปต่อเติมอาคารในบ้าน
ครับ
เราจะต้องไปขออนุญาตไหมต้องมีวิศวกรคุมงานไหมต้องมีสถาปนิกเข้ามาดูไหมหรือว่าจะต้องมีป้ายมาติดไหมเหมือนกับการสร้างบ้านใหม่เลย
ครับ อืม
จะให้แยกประเด็นว่าสร้างบ้านใหม่ต้องมีไหม
อืม
อืม
และซ่อมบ้านหรือต่อเติมบ้านต้องมีไหมอย่างคุณวุฒิเนี่ยกำลังจะต่อเติมให้ลูกสาวใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อาครับ
โอ้จะทำเป็นสวนหย่อมเป็นสถานที่ยิง
อ๋อ
ยิงธนู
ธนู อะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยใช่ไหมฮะเราจะต้องทำยังไงจะต้องไปขอเขตไหมจะต้องมีวิศวกรเข้ามา
<chuckles>
ก็
เออใช่ๆครับ
คุมงานไหมต้องมีป้ายมาติดไหม ถ้าไม่มีเป็นยังไงหรือว่าถ้าบ้านใหม่ต้องมีไหมให้เปรียบเทียบสองอย่าง
แหม่ ต้องบอกว่าขอบคุณดรวิรัชนะคะ
เออ
ฮะท่านเป็นปรมาจารย์
ที่มาเยี่ยมเยียนเรียกเยี่ยมเยียนนะคะ
ฮะ
ครับ
แล้วก็ประเด็นที่คุณเฮาคุยเนี่ย
ครับ
คือจริงๆนะหลักๆนะพี่วุฒิคือถ้าเกิดเพื่อนบ้านใกล้เคียงเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ครับ
อื
อันนี้คือประเด็นนะ
อืม
มครับ
คะทุกคนคงเจอบ้างนะคะสำหรับบางคนแล้วคราวนี้พอไปหาเขตปั๊บเนี่ย
ครับ ครับ
จะมีมาตรการช่วยเหลืออะไรยังไงแล้วก็อย่างที่เดี๋ยวไปพบกับท่านดีกว่านะ
อ่า โอ้
ครับ
หลากหลาย
ต้องเจอตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับท่านอาจารย์วิรัช
เสียงจริงครับ
เสียงเรียกร้องใช่ไหม
นะครับศิลป์เสวีกุลนะฮะโอ้โหมีหลายท่านนะอย่าง
ครับ
ต้องขอบคุณนะคะดรวิรัช
คุณวุฒิ พี่คุณเบนนะฮะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็มีเพื่อนผมแล้วก็ท่านผู้ฟังแล้ว
จะได้กระจ่างจะได้กระจ่าง
มีผมด้วยนิดนึงนะร่วมกัน
มี
นี่คุณน่ะมีปัญหาคุณก็ต้องถามท่านใช่ไหมพี่วุฒิ
ก็ส่งเข้ามาใน อาใช่
ครับ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าส่วนรวมแ
ครับ ใช่ครับ
แต่ผมอาจจะไปถามท่านอาจารย์ว่าท่านอาจารย์มีลูกสาวไหมครับไม่ใช่ไม่ได้นะไม่ได้
ต่ถ้าคุณมีคุณ <laughs> เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวถ้าจะเอาไม้ตะพดแทงหัวคุณเอา
ครับ
ครับ
ผมตอนนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์นะครับดรวิรัชนะครับสินเสวีกุลนะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผู้คุมอาคารนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายนะครับขออนุญาตไปทักดรวิรัชนะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดี
อ๋อสวัสดีครับวันนี้เสียงไม่ค่อยชัดครับ
อ๋อค่ะดรวิรัชค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อครับสวัสดีครับท่านดอกเตอร์ครับ
สวัสดี
กราบขอบพระคุณมากๆ
ดรวิรัช
ครับสวัสดีครับ
เลยนะครับท่านครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะท่าน
ครับ
ครับพอดีคุณวุฒิกับคุณเบนแกมีท่านผู้ฟังหลายท่านนะฮะประสานไปแล้วบอกว่าอยากจะเรียนถามเกี่ยวว่าอย่างการซ่อมบ้านการ
ครับ
ค่ะ
สร้างบ้านต้องมีการไปขอให้มีวิศวกรคุมงานไหมแล้วก็ต้องมีป้ายมีอะไรไหมมันแตกต่างจากการสร้างบ้านใหม่ไหมที่จะต้องมีผู้ควบคุมหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยอยู่ในเงื่อนไขยังไงรบกวนอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
อืม ค่ะ
อ๋อ
ค่ะเชิญค่ะดรวิรัชค่ะ
อ๋อครับครับ
ครับ
ในการขออนุญาตนะครับ
ครับ
ครับครับ
จะเป็นดัดแปลงอาคารหรือขออนุญาตก่อสร้างใหม่นะครับ
ครับ
ครับ
ถ้าอาคารเข้าเกณฑ์ตามวิชาชีพวิศวกร ก็จะต้องมีวิศวกรควบคุมงานครับเช่นตั้งแต่ 3ชั้นขึ้นไปนะครับ
อ๋อ ครับ
อ๋อเหรอครับ
หรือ ในกรณีสถาปนิกควบคุมงานถ้ามีพื้นที่ตั้งแต่150ตารางเมตรขึ้นไปก็ต้องมีสถาปนิกควบคุมงานนะครับ
อืมค่ะ
อ๋อ
ทั้งนี้เขาจะระบุ ในการยื่นขออนุญาตแล้วก็เมื่อใบอนุญาตออกมาแล้วเนี่ยจะมีการระบุอยู่ในใบอนุญาตอ.1 ครับ
อ๋
อืมค่ะ
อืม
ครับ
อมีระบุเลยใช่ไหมครับเฮ้ยอย่างนี้
ซึ่งเป็นความรับผิดชอบของผู้ควบคุมงานนะครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
กรณีผู้ควบคุมงานอยู่ในสถานที่บ้างหรือไม่อยู่บ้างมอบให้โฟร์แมนหรือผู้รับ ช่วงไปช่วยดูแลก็ต้องรับผิดชอบไม่พ้นความรับผิดชอบครับ
อืม ค่ะ
อ๋อแล้วอย่างนี้เราจะตรวจสอบกันได้ยังไงอะครับท่านครับว่าเขามาไหมมีไหมหรือไม่มีไหมหรือ
คือก็ขอตรวจสอบที่ท้องถิ่นที่อนุญาตนะครับว่ารายนี้
อ๋อครับ
ในการอนุญาตนั้นเนี่ยมีใบอนุญาตแล้วระบุวิศวกรหรือสถาปนิกควบคุมงาน
ครับ
ตามขนาดพื้นที่อาคารหรือไม่
อ๋อ
อืม
ถ้ามีเราก็ไปสอบถามหน้าหน่วยงานได้ซึ่งเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องอยู่
อ๋อ
24 ชั่วโมงนะครับแต่เขา
ครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
มอบหมายผู้ช่วยเขาดูแลได้แต่ความรับผิดชอบเขายังมีอยู่เต็มเวลา
อ๋อครับ
โอ้ถ้าอย่างนี้
อืม
ครับ
อนุญาตที่ใบอนุญาตอหนึ่งไม่อนุญาตก็ทำไม่ได้นะคะ
ระบุไว้ครับอันกรณีที่มีจะระบุไว้ครับ
โอ้ระบุไว้เลยนะคะ ค่ะ
อ๋อ
อืม
เจ้าพนักงานท้องถิ่นจะต้องระบุครับ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
คนก่อสร้างนะอาจจะแจ้งภายหลัง
และ ครับ ครับ
ใบอนุญาตออกครั้งแรกยังไม่มีแต่จะต้องมีหนังสือแจ้งก่อนทำการก่อสร้างถ้าอยู่ในเกณฑ์นะครับก็จะมี
ค่ะท่าน ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
เงื่อนไข
ครับ
ครับ แต่
แล้วถ้าอย่างไม่มีเลยนะเท่าอย่างคือเพื่อนผมเนี่ยแกก็โดนเหมือนกันนะโดนเคสคล้ายๆคุณเฮาเนี่ยนะฮะแกบอกว่าเท่าที่แกดูมาเนี่ยไม่เคยมีสถาปนิกหรือวิศวกรมาดูแลเลยอย่างเงี้ย
ครับ ควบคุมงานใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับควบคุมงานอย่างเงี้ย
ตรวจสอบใบอนุญาตเขามีชื่อคนควบคุมงานไหมครับวิศวกรสถาปนิก
มีครับมีครับ
อ๋อมีแล้วก็ต้องติดตามสอบถามนะครับสอบถามทางเจ้าของโครงการ
ครับ
อืม
หรือผู้ก่อสร้างนะครับ
โอ้
แล้ว
อ๋อ
ถ้าเราได้รับความเดือดร้อนที่อยู่
ครับ
ครับ
ข้างเคียงของเราเนี่ย
ครับ
เมื่อไม่ได้รับการแก้ไขจากผู้ก่อสร้างเราก็ต้องถามหาวิศวกรสถาปนิกควบคุมงานเขาจะมีความรับผิดชอบด้วยนะครับ
เออ
อืมค่ะ
อืม แล้วอย่างนี้
ทีนี้
นะฮะ
คุณวุฒิเชิญ
ถ้าสมมุติว่าเกิดเขามีไม่มีอย่างนี้มันเป็นคดีถ้าคือเพื่อนผมเนี่ยเขาโดนจริงๆเขาก็บอกว่าเขาสามารถจะไปร้องศาลทางความผิดทางอาญาทางแพ่งได้ไหมครับ
ครับ อ๋อคือในกรณีถ้าก่อสร้างผิดเช่น
ครับ
ทำให้เราได้รับความเดือดร้อนนะอย่างที่เคยถามเลยว่า
ครับ
ครับ
วัสดุตกลงมาถูกบ้านเรานะ
อืม
อืม
ครับ
ครับครับ
ครับ
หรือเขาสร้าง ชิดเขต
ครับ
ผิดจากแบบไปนะฮะ
ครับ
ครับ
เช่นแบบให้เว้น50 เซนหรือ1 เมตรอะไรเงี้ย
ครับ
อืมครับ
หรือมาตรการป้องกันตกหล่นเป็นผ้าใบคลุมฝุ่นคลุมวัสดุตกหล่นไม่มี
ครับ ครับ
หรือ ในเงื่อนไขใบอนุญาตในการก่อสร้างจะต้องมีบอก
อื
ป้ายหน้าบ้านนะครับ
ม
ครับ
จะมีกฎกระทรวงฉบับที่4นะครับ
อ๋อ
ครับครับครับ
ตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารเนี่ย
อ๋อครับ
จะระบุให้เลยว่า ในการก่อสร้างโครงการต่างๆเนี่ยต้องขึ้นป้ายนะครับว่าใครเป็นเจ้าของ
อ๋อครับ
อืม
ครับ
นะครับใครเป็นผู้ก่อสร้างใครเป็นผู้ควบคุมงานตามกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ก่อสร้างเมื่อไหร่เสร็จเมื่อไหร่นะครับ
อ๋อ
อืม
อืม
อืมครับ
จะต้องมี
ครับ
ค่ะ
เราดูตรงป้ายหน้าบ้านก็ได้ถ้าไม่มีแสดงว่าผิดเงื่อนไขนะครับ
อ๋อ อ๋อ
อืมค่ะ
เราสามารถแจ้งท้องถิ่นผู้อนุญาตได้
อ๋อครับ
ค่ะ
ให้มาบังคับให้เขามีแล้วก็
ครับ
อ๋อ
มาตรการป้องกันตกหล่นผ้าใบคลุมต่างๆด้วยนะครับ
อ๋อ อ๋อครับ
อืม
ถ้าไม่มีถือว่าผิดเงื่อนไขก็ต้องทางท้องถิ่นก็ต้องดำเนินคดี
อืม
อ๋อ
เช่นสั่งระงับสั่งให้หยุดสั่งให้แก้ไขให้ถูกต้องแล้วจึงก่อสร้างต่อไปได้ครับ
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อถ้าสมมุติว่าอย่างเคสแถวบ้านผมไม่มีแล้วผมก็ไปยื่นเรื่องแล้วแต่ว่าก็ยังทำงานต่อไปอย่างนี้ถือว่าผิดเงื่อนไข
อ๋อครับ
เอออันนี้สำคัญเนอะ
ไหมครับ
อ๋อก็ต้องไปติดตามนะฮะติดตามที่
อืมอืม
ครับ
ท้องถิ่นนั้นดูว่าได้
อ๋อครับ
ติดตามท้องถิ่นค่ะ
ดำเนินการบังคับ
อืม
ตามกฎหมายหรือยังว่าให้เขาปฏิบัติตามเงื่อนไขอนุญาตครบถ้วนหรือยัง
อ๋อครับ
อืม
อ๋อครับครับ
ครับต้องติดตามนะครับ
ต้องติดตามก็คือไปติดตามกับทางท้องถิ่นใช่ไหมครับท่านอาจารย์ครับ
ครับครับครับจะเป็นอบตหรือจะเป็นเทศบาลจะเป็นเขตอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อ๋อ อ๋อ
ในพื้นที่นั้นครับ
อ๋อ ครับแล้วอย่างนี้มันผิดกฎกระทรวงแล้วจะมีข้อบังคับอะไรไหมฮะอย่างที่คุณวุฒิ
อืม
อ๋อก็จะมีมาตรการดำเนินคดีตามพรบมาตรา
ขอเสริมคุณวุฒิ ครับ
60 70ก็จะมีมาตราขั้นการดำเนินคดีนะครับ
อ๋อ
เป็นรายละเอียดที่ข้าราชการเจ้าพนักงานท้องถิ่นมอบหมายจะต้องดำเนินการตามกฎหมายครับ
อ๋อครับ อ๋อ
ค่ะ ถ้าเราแบบเป็นขออนุญาตเรียนถามนะคะแบบเขาเรียกว่าปูพื้นฐาน
ครับ
อ่าอ่าอ่า
ก่อนนะคะอย่างดิฉันไม่ทราบเรียน
ครับครับ
เรากำลังคุยกับดรวิรัชนะคะสินเสวีกุลผู้เชี่ยวชาญด้านผู้คุมอาคารนะคะ
ครับ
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 ท่านมาแล้วขอความรู้เอาแบบแน่นๆนะคะเพราะไม่รู้
อ่าต้อง
ถ้าเกิด
ครับ
อาจารย์
มีความรู้สึกว่าเอาละไอ้เพื่อนบ้านข้างเคียงเราเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่าหรือตัวเรานะมันมาทำอะไรโป๊กปักโป๊กปักเนี่ยนะคะ
ครับ
ครับ
แล้วเราไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยเนี่ยท่านจะแนะนำ
ครับ
อืม
แนวทางยังไงคะขั้นต้นเลยค่ะท่าน
เออ ครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
อ๋อ ครับขั้นต้นเราก็ต้องไป
หนึ่งค่ะ
ร้องทุกข์ด้วยวาจาก่อนก็ได้ ไปยังท้องถิ่นที่เขาควบคุมอาคารนั้นนะครับ
ร้องทุกข์ด้วยวาจาค่ะ ค่ะท่านค่ะ
ครับ
อืม
แจ้งเขาทราบนะครับ
ครับ
แล้วก็ในเบื้องต้นติดกับบ้านเรากำลังก่อสร้างเราก็ไปบอกเจ้าของบ้านหรือผู้ก่อสร้างก็ได้นะครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อครับครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูป้ายข้างหน้าว่าใครเป็นผู้กรถามนิกพยายามจะขอติดต่อ
อืม
อืมค่ะค่ะ
ครับ
ถ้าไม่ได้รับความสะดวกจากครั้งแรกนะเพื่อนบ้านก็คุยกันก่อน
ค่ะ
ถ้าไม่ได้
ถ้าเขาไม่คุยกับเราสมมุติ
ก็ต้องไปทางการก็คือ
ไป
อ๋อ
ไปทางท้องถิ่นนะครับ
ทางการ ท้องถิ่นค่ะค่ะ
อ๋อครับ
ด้วยวาจาก่อนแล้วถ้าเข้ามาตรวจให้
ท้องถิ่น
ครับ
บังคับบัญชาให้เป็นไปตามเป็นรูปเป็นรอยตามข้อกฎหมายก็โอเค
ครับ
แต่ถ้าไม่ทำเราก็ต้องยื่นเป็นหนังสือขั้นที่3
อ๋อครับ
อ๋อมีสามขั้นตอนนะคะ
ก็ต้องเป็นตามลำดับชั้นไปนะครับ
ค่ะท่านค่ะ
อ๋อ
แล้วมันจะได้เหมือนกับเราไม่ได้เจตนาที่จะอยากจะมีเรื่องมีราวนะฮะแต่
อืม
อืม
เมื่อ
ใช่ค่ะ
ครับ
จำเป็นเราก็ต้องร้องทุกข์นะครับครับ
อ๋อครับ
อืม ค่ะ
อาจารย์พอดีครับ
เมื่อร้องทุกข์ทาง ภาคราชการแล้วท้องถิ่นที่เขาดูแลอยู่เขาก็ต้องออกมาตรวจสอบดำเนินคดี
ครับ ครับ ครับ
ตามกฎหมายตามเงื่อนไขใบอนุญาตนะให้ถูกต้องตามพรบคุมอาคารถ้าไม่ทำเขาก็
ครับ อืม
ไม่ถูกต้องนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำนะเขาละเว้นไม่ได้ครับ
ครับ อ๋อ
อืม
พอดีผมคุยครับอาจารย์
เพราะ
ค่ะ
เชิญครับ
เจตนาในการควบคุมอาคารก็เพื่อให้
เชิญค่ะ
ครับ
เกิดความปลอดภัยนะครับ
อ๋
ใช่ค่ะ
ครับ
ออ๋อ
อืมใช่ใช่
อาจารย์ผมพอดีผมไปคุยกับหลายๆท่านนะฮะอย่างเคสอย่างที่เกิดขึ้นอย่างนี้และบางทีที่เขาเจอเขาบอกเขาจริงๆเขาก็ไม่อยากทำอะไรเพราะทำไปอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันมีการไม่ได้ทำตามนี้แล้วไปร้องแล้วไม่ได้ทำอย่างนี้เขาก็กลัวว่าเดี๋ยวจะไปมีเรื่องกับทางเทศบาลทาง
ครับ
ทาง
เขตหรืออะไร
เจ้า
อ๋อมัน
ต่างๆว่า
หน้าที่
ก็เป็น
เราไม่
ราชการ
ส่วนให
ปฏิบัติตาม
ญ่คนเราทั่วไปก็จะคิดอย่างนั้นนะครับเพราะ
ครับ อ๋อครับ
ค่ะค่ะ
ว่าแต่เราก็อยากจะได้รับความเป็นธรรมความเดือดร้อนให้
อืม
ใช่ค่ะ
แก้ไขแต่
ค่ะ
ครับ
นี่เมื่อท้องถิ่นถ้าไม่ทำมันก็มีลำดับชั้นเหนือขึ้นไปนะครับเราร้องทุกข์ได้
อ๋อครับ ครับ
นะครับอย่างถ้าอบต.ต่างจังหวัดแล้วก็ร้องขึ้นไปถึงในอำเภอร้องขึ้นไปถึงผู้ว่าได้
อ๋อ
อืม
ถ้าในก
อ๋อ
อ๋อ
ทมแล้วก็ร้องไปถึงจากโยธาก็ไปถึง
ครับ
ผอเขตแต่ผอเขตก็ไปถึงปลัดไปถึงผู้ว่าได้เช่นเดียวกัน
อ๋อ อ๋
อ๋อประหลัด
นะครับ
อ
มันมีลำดับชั้นบังคับบัญชาครับ
อ๋อก็คือเราก็ไปร้องตามลำดับชั้นใช่ไหมครับถ้าเรา
อ๋อ
ครับครับ
คิดว่า
หลังจากเบื้องต้นเราได้พยายามแล้วนะครับ
ครับ อ๋อครับถ้าอาจารย์ครับ
ที่จะให้เขาแก้ไข
ครับ
อืม
อ๋อ
คือบางรายเขาก็ไม่สนใจไปบอกข้างเคียงเลยพอเห็นไม่ถูกใจเขาร้องไปเลยมันอาจจะไม่ได้ข้อมูลเบื้องต้นนะฮะ
อืม อ๋อครับ อ๋อ อ๋อครับ
ค่ะ
อืม
แต่ทุกอย่างเราก็ต้องพยายามถ่ายรูปไว้ความเดือดร้อนนะครับ
อาจารย์ครับ อ๋อครับครับ
ค่ะ
ถ่ายเป็น เป็นวิดีโอไว้หรืออะไร
ครับ
ค่ะ
ก็แล้วแต่นะอัดเสียง
ครับ
ครับ
ไว้อะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
ครับ
ก็ต้องมีเป็นหลักฐานนะครับ
นั่นก็ฟังแล้วคือต้องทำตั้งแต่ขั้นต้นก่อนที่ท่านบอกนะคะ
ครับ
ครับครับครับ
แล้วก็ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยเราก็ไปร้องกทม
อืมอ๋อ
ครับ
ถูกไหมคะแหม
ครับ
ถ้าอยู่ในกทมครับ
ขอบคุณมากถ้าอยู่ในกทมถ้า
ครับ
ครับ
ต่างจังหวัดก็ผู้ว่าราชการ
ก็ผู้นาย
แม่เพิ่ง
ประเทศ
อำเภอ
ทราบนะ
เทศบาลก่อนเริ่มต้น
นายอำเภอก่อน
อ๋อเริ่ม
จากกองช่าง
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
แล้วก็นายกเทศมนตรีตามลำดับชั้น
ตาม
อื
ก่อนนะ
อืมตามลำดับชั้นครับ
ลำดับชั้นอ๋อแหม
มตามลำดับ
ครับครับ
ขอบคุณมากค่ะอันนี้ก็เพิ่งทราบนะ
ครับผม
อ่ะ
พอดีพอดีของผมเรียนถามนิดนึงอาจารย์เพราะว่าในเคสบ้านผมเนี่ย13
ครับ
เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเจ้าของบ้าน
อืม
ครับ
เขาไม่เคยลงมาดูอะไรเลยนะ
13เดือนเลยเหรอ
แล้วบ้านผมนี่ได้รับผลกระทบมากและเรื่องคนงานเนี่ยอย่างเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยแม่ผมก็เครียดผมยังต้องพาไปแจ้งความเลยนะฮะแล้วก็ไม่
อ๋อ อ๋อครับ ครับ
แล้วกลายเป็นเราต้องวิ่งอยู่ฝ่ายเดียวแล้วพอมาสืบรู้ว่าโอ้โหเขาก็ไม่มีป้ายไม่มีอะไรเลยนะฮะแล้วเราก็ไม่รู้เขามีหรือเปล่าสถาปนิกวิศวะมีไหมทำไม
อ๋อ
อืม
บ้านเราถึงขนาดทุบยังพังขนาดนี้หรืออะไรเงี้ยฮะเราก็แบบตั้งข้อสังเกตไว้
ก็ครับ ครับ
แต่ไม่กล้าฟันธงเนี่ยฮะ
ครับ ก็พยายามไปติดตาม ทางเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นที่เขาดูแลถ้าในกทมก็ตามโยธาเขตนะฮะก็จะ
โยธา
อ๋อ
ต้องไป
เขตค่ะ
ติดตามนะครับว่า
อ๋อครับ
อืม
ทำให้เราถึงไหนแล้วถ้าไปทำยังไงเรามีหนังสือร้องทุกข์ไปถึงผอเขตได้
ครับ อ๋
อืม
ก็ตามลำดับชั้น
อ
อืม
ไปนะครับแต่เบื้องต้นฮะก็ต้องพยายามติดตามนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
ต้องพยายามนะ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวเรียนถามอีกนิดนึงนะครับขอเป็นความแต่ว่าถ้าเท่าที่ฟังดูแล้วมันก็เหมือนกับมันก็ไม่ได้แบบ
อืม เชิญ
ไอ้ข้อบังคับมันก็ไม่ได้เด็ดขาดหรือว่าไม่ได้อะไรที่จะลงโทษทาง
อ๋อจริงๆเด็ดขาดนะต้องสั่งระงับนะถ้าเขาไม่ระงับก็ผิดคำสั่งฝ่าฝืนคำสั่งก็โดนอีกคดีหนึ่ง
อ๋อเหรอครับอ๋อ
อืม
คดีพวกนี้ก็มีขั้นจำนะฮะมีทั้งโทษทางแพ่งทางอาญานะครับ
ครับ อ๋อ
กฎหมายผู้มาคานี้นะครับเป็นกฎหมายมหาชน
โอ้แพ่งมาแพ่ง
แล้วก็
อ๋อ
อาญาค่ะ
จำเป็นต้องปฏิบัติตามนะครับเจ้าพนักงานท้องถิ่นหรือตัวแทนหรือเจ้าหน้าที่นายช่างนายตรวจผู้มีหน้าที่ดูแลพื้นที่นะครับถ้าไม่ดูก็เข้าข่ายไม่ปฏิบัติตามละเว้นนะครับ
อ๋อ ครับ อ๋อ
เขาต้องทำนะครับไม่ทำไม่ได้
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
สิ่งที่ผิดนะครับ แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าเขาบอกไม่ผิดยังไงเขาก็ต้องมีข้อโต้แย้งมาว่าไม่ผิดยังไงมีข้อ
อ๋อครับ
พิสูจน์ชัดเจนนะครับ
ครับ
แต่ถ้าหลักฐานชัดเจนว่าผิดเนี่ยต้อง
เอ๊ะนี่ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
ดำเนินคดีครับ
ท่านคะเบนฟังท่านคุยนะคะกับคุณเฮาเนี่ยขออนุญาตนะคะอันนี้มุมมองเบนนะคะเบนรู้สึกว่าในสังคมภาพรวมค่ะท่านดรวิรัชคะ
ครับครับ ครับเชิญเชิญครับ ครับ
ครับ
ประชาชนเนี่ย จะเกรงกลัวนี่ใช้คำว่าเกรง
อืมใช่ใช่
เกรง
กลัวนะคะ
ไม่อยากมีเรื่องกับ
กลัว
เขาเรียกว่าไม่อยากมีเรื่องกับเขตเพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลดิฉันก็
ทางเขต ครับ
ครับ
ไม่ใช่รัฐบาลเขาเรียกว่าข้าราชการแล้วกันนะคะ
ครับ ท้องถิ่นนะเจ้า
ของรัฐของรัฐ
ท้องถิ่นค่ะ
ที่ท้องถิ่น
ท้องถิ่นท้องถิ่นครับ
ท่านคะทีนี้นับต่อแต่นี้ไปเนี่ยนี่ถ้าฟังท่านอธิบายแล้วนะเข้าใจแล้วนะคะ
ครับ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 
คือประชาชนนี่ก็ต้องมุ่งมั่นด้วยคุณเนี่ยก็ต้องมีความเพียรใช่ไหมพี่วุฒิเหมือนที่ท่านแนะนำใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับอ่าครับ
อ๋อถ้าเราเดือดร้อนเราต้องพยายามให้เขาแก้ไขให้ได้ครับ
ถ้า เรา เราก็ต้องพยายามนะให้แก้ไข
ครับครับ
แต่ถ้าเขาทำถูกต้องแล้ว
ให้ได้ค่ะ
ครับ
ก็โดยหลักเกณฑ์เช่นถ้าเสียงดังไม่เกินเกณฑ์ตามกฎหมายยอมให้ระหว่าง
ค่ะ
ครับ
ก่อสร้างมันก็มีเกณฑ์อยู่ฮะ
อืม
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์ครับ
คือเสียงดังมีได้บ้างแต่ต้องไม่เกินเกณฑ์ทำให้
ค่ะ
อืม
เดือดร้อนรำคาญ
สรุปแน่อีกทีก็
อ๋อ
หรือ
คือเป็นทั้งแพ่งและอาญาใช่ไหมคะ
ฮะ ถ้ามีความผิดนะฮะแพ่ง
มี
อ๋อ
ก็คือเขาต้องรื้อออกส่วนที่ผิด
ความผิด
อ๋
ค่ะ
อืม
นะอาญาก็คือโดนปรับหรือโดนจำนะครับ
อ อืม
ค่ะท่านค่ะ
อ๋อมีทั้งจำและปรับแต่อาจารย์ครับถ้าตอนนี้เขาไม่มีเลยใช่ไหมฮะสมมุตินะฮะในเคสไม่ใช่เคสบ้านผมนะ
ครับ
อ่า
แล้วไม่หลายหลายเดือนที่ผ่านมาไม่มีเลยแล้วพอเราไปร้องเรียนปุ๊บเขาค่อยมาทำย้อนหลังได้ไหมครับหรือว่าลักไก่ทำ
ก็ขึ้น
อืม
ย้อนหลัง
ก็เขาต้องทำอะฮะไม่ใช่ย้อนหลังเขาต้องทำ
ครับ เขาต้องทำ
เขาต้องทำ
ถ้ายังไม่ทำก็ต้องทำขึ้นมาส่วนที่ผิดไปแล้ว
อ๋อ
อืม
ก็คือผิดจะโดนปรับอะไรก็ว่าไปตามขั้นตอน
อ๋อก็
อ๋อ
อ๋อก็
แต่ยังไง
ค่ะค่ะ
ครับ
ต้องทำให้ถูกต้องครับ
ต้องทำให้ถูกต้องใช่ไหมครับ
ค่ะแหมเริ่ม
สิ่งที่ผิดต้อง
ท่านอาจารย์
กระจ่างละ
เอาออกสิ่งที่ไม่ถูกต้องทำให้ถูกครับ
อ๋อ
ค่ะท่านโอ้โหนี่เราเข้าใจเยอะเลย
ครับ
อืม
คุณผู้ฟังก็เข้าใจนะฮะดิฉันก็เข้าใจไป
เพราะว่ามันมีเคสเยอะนะ
ใช่
ด้วย
แล้ว
ใช่
อ่ะพี่วุฒิมีอะไรจะถามไหม
บ้าน
ก็
เพราะคุณไปดูบ้านคุณเฮาก็บ่อย
ไม่เป็นไรก็ ไม่พอดีเพื่อนเขานี่ผมก็ให้เขาเปิดวิทยุฟังรายการเลยก็
<laughs> ใช่หรือเปล่า เอาเพื่อนคุณก็ได้ ค่ะอ่ะค่ะ
เพราะมีหลายท่าน
ครับ
ประเด็นคือหลายหลายท่านเนี่ยเพื่อนผมดีกว่าเพื่อนผมเนี่ยท่านหนึ่งเนี่ยเขาแต่เขาก็อยู่ในกรุงเทพเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเขาอยากจะฟ้องเจ้าของบ้านอย่าง
ครับ
อ
เงี้ยหมายว่า
หรือว่า
ืม
ฟ้อง
เชิญเจ้าของบ้านเข้ามาด้วยแก้ไขได้ไหม
ฟ้องทางอาญาหรือแพ่งเนี่ยเพราะว่า เจ้าหน้าที่เขาไม่อยากไม่กล้าฟ้องอ่ะ <laughs> อย่างที่ท่านด็อกเตอร์พูดนะฮะ
อ๋อ
ครับ
เจ้าหน้าที่
ถ้าเพื่อนบ้านระหว่างกันเองนะครับ
ครับ
ครับครับ
มันฟ้องได้ทางแพ่งอย่างเดียวนะเพราะมันไม่
อ๋อ
อ๋อ
เกิดอาญาเขาไม่ได้มาทำให้เราบาดเจ็บอะไรใช่ไหม
อ๋อครับ
ครับ
หมายถึงว่าเขาทำให้บ้านเราแตกร้าวแล้วก็ฟ้องทางแพ่งได้แจ้งความตำรวจก่อนแล้วไปฟ้องทางแพ่งให้เขาชดใช้
อืม อ๋อ อ๋อ
ไม่คือประเด็น
ครับ
อืม
ส่วนในความผิดทางอาญาของเขาหมายถึงว่าเขากระทำผิดกฎหมายควบคุมอาคาร
เป็นเด็นท่านครับ
อ๋อ
อ่า
เป็นเรื่องของระหว่างเจ้าที่ภาครัฐกับผู้ปฏิบัติผิดกฎหมาย
ครับ
อืม
ควบคุม
อืม
อ๋
อาคาร
ค่ะท่าน
แต่เราเป็นเพื่อนบ้านเนี่ยเราเดือดร้อนแต่เขาทำให้เราแตกร้าว
อ
อืม
หรือฝุ่นละอองหรือของตกใส่หลังคาบ้านแตกอย่างเงี้ย
ครับ
เราฟ้องให้ชดใช้ทางแพ่งได้ครับ
ค่ะ
โอ้ขอเสริมนิดนึงนะครับถ้าอาจารย์ปฏิ
ค่ะ
ครับ
เคสเอายกเคสบ้านผมแล้วกันนะ
อืม
ครับ
มันเป็นรอยแตกร้าวพอมันมีรอยแตกร้าวจากการขุดเจาะใช่ไหมฮะที่เจาะเสาเข็มหรืออะไรแล้วพอผมเป็นคนที่ว่าบ้านอย่างห้องผมเนี่ยโดนเต็มเต็มแต่พอผมบอกว่าผมไม่ยินยอมให้ใครขึ้นไปห้องผมแต่ผมอาจจะอยากจะมีมาตรการไหมว่าอาจจะหาคนกลางหรืออะไรเพราะว่าทางนู้นก็บอกว่าถ้าไม่ให้ขึ้นไปก็เขาก็ไม่รู้ว่าจะซ่อมยังไงใช่ไหมครับ
ครับ อ๋อก็ต้องหาคนกลางเลยครับ
ครับ
หาคนกลางเช่นมันแตกร้าวมากเราก็อาจจะแจ้งไปสมาคมวิชาชีพนะเช่นวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
อ๋อครับ
อืม
อืม
ครับ
อ๋อ
หรือสมาคมสถาปนิกหรือตัวกลางนะฮะวสท
อืม
หรือสภาวิศวกรส่วนใหญ่ถ้าเป็นเรื่องโครงสร้างเนี่ยเขาจะไปให้
ครับ
วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเป็นตัวกลางมาช่วยดู
อ๋อ
อ๋อวิศวกร
อ๋อค่ะ
อ๋อ
เราร้องขอไม่ได้ครับเพราะมีหน่วยบริการประชาชนครับ
อ๋อ พอดีของผมเจอเคสอย่างนี้ครับท่านอาจารย์ครับพอดีผมก็นึกว่าอย่างวันนั้นผมไปแจ้งความมีเหมือนกันไปคุยกันแล้วเขาบอกว่าเออทำไมมันเหตุการณ์นี้มันไม่มีคนกลางหรือว่าเขตไม่มีคนกลางเข้ามาดูให้ประเมินให้แล้วก็ไปบอกว่าเออเสียหายจริงเท่านี้เท่านี้ชดใช้
ครับ อ๋อครับ
แต่ของเคสผมเจอว่าเอ้ยถ้าผมไม่ยินยอมนะเขาจะเรียกช่างตรงนี้ที่มีปัญหากับบ้านผมอยู่เนี่ยให้ขึ้นไปเลยนะถ้าคุณเอาไหมถ้าคุณไม่เอาคุณห้ามไปพูดแล้วนะอย่างเงี้ย
อืม
แล้วผมก็เลยบอกโอเค
อ๋อเขาคงไม่เข้าใจครับ
ครับ
ต้องอธิบายเขาเข้าใจว่า
อ๋อ
ถ้าเรายินยอมให้ช่างไปดูความเสียหายนะฮะเขาก็เข้าไปดูได้ถ้าเราไม่ยินยอมเราอาจจะบอกขอให้หาตัวกลางนะครับ
ครับ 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 อ๋อครับ
อืม
ซึ่งหน่วยกลางที่เขาให้บริการประชาชนอยู่ก็อย่างที่บอกนะฮะวิศวกรรมสถานในประเทศไทยอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
อ๋อ
แต่ก็ต้องไปแจ้งเขาไปขอเขาว่าอยู่ในเคสระดับไหนนะฮะ
ชะ ค่ะ
อ๋อครับ
เขาอาจจะ
อืม
<coughs> ก็เป็นขั้นตอนรายละเอียดต้องไปคุยที่เขา
ค่ะ
อ๋
ดูนะครับ
ค่ะ
อ
แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ย
ครับอาจารย์ครับ
ถ้าทางเขตเจ้าหน้าที่เขาไปดูให้เราช่วยประเมินเราเนี่ยสมมติเราไม่อยากให้
ครับ ครับ
ให้
ฝ่ายนู้นอ่าฮะ
ข้างบ้านหรือช่างข้างบ้านผู้รับเหมามาดูเราอยากจะให้เจ้าหน้าที่เขตเราเชื่อใจภาครัฐที่จะไปดูให้เรา
ครับ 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 ครับ
ครับ
เราอาจจะอนุญาตให้นายตรวจขึ้นไปช่วยดูช่วยประเมินให้ก็ได้
ครับ ครับ
อืม
แต่ทั้งนี้จะต้องเป็นสิ่งที่เสียหายที่เกิดจากการก่อสร้างนะฮะมีการพิสูจน์ได้ครับ
อ๋อ ครับครับ อ๋อครับอาจารย์ครับเพราะว่าอย่างเคสบ้านผมเนี่ยผมเคยเรียนเชิญท่านนายตรวจขึ้นไปดูมาแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมครับแต่พอมันมีเหตุการณ์ที่เราไปร้องเรียนปุ๊บเนี่ยทาง
ค่ะ
ไม่อยากพูดเอ่ยนามมานะฮะเขาก็มา
ค่ะ
ครับ
บอกว่าเอ้ยถ้าอย่างเงี้ยผมโอเคจะจัดการให้คุณเอาไหมให้ช่างทางนี้เข้ามาผมบอกโอ้โหขนาดเนี่ยเพิ่งมีปัญหากันที่บ้านผมอยู่เลยผมไม่ยอมเขาบอกอย่างนี้ห้ามไปพูดแล้วนะว่าเขาไม่ทำอะไรให้แล้วก็ทางจะซ่อมก็ไม่ซ่อมให้นะให้จบไปเลยอย่าง
อ๋อครับ
คำ
เงี้ยฮะ
อ๋อไม่ได้เขาคงเข้าใจผิดนะฮะต้องอธิบายเขาเข้าใจคงเข้าใจผิด
นี้คือคำจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นครับท่านครับ ครับ
คือถ้าเจ้าที่ภาครัฐไปดูให้แล้วเนี่ย
อ๋อ ครับ
ครับ
คู่กรณีเขายินยอมชดใช้หรือว่าซ่อมให้ตามเจ้าที่ภาครัฐบอกก็จบแต่ถ้าเขาไม่ยอมก็อาจจะต้องหาตัวกลางที่เป็น
อ๋อ
third party ข้างนอกนะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อก็คือเคสบ้านผมมันไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้แล้วไงฮะพอถ้าเกิดผมไม่ยินยอมไม่ขึ้นไปห้องส่วนตัวผม แล้วก็ไม่ได้ก็คือห้ามไปเรียก
แต่นี่การไปเชิญหน่วยกลางเนี่ยเราเป็นเจ้าของบ้านเราต้องไปเชิญเองแล้วเพราะว่าเป็นห้องของเราบ้านเรา
ครับ อ๋อครับ อ๋อครับ
ค่ะ
ครับครับ
แล้วก็คุณเฮาก็
อ๋อ
เพราะเจ้าที่ทางเขตหรือทางอบตเขาไปดูให้เราแล้วเนี่ย
ทำตามคำแนะนำ ค่ะ
ครับ
ถ้าผู้รับเหมาเขายอมรับก็จบใช่ไหมฮะว่า
ค่ะ
อ๋อ
จะชดใช้ตามที่เขาแจ้ง
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ครับอาจารย์ครับ
แต่ถ้าเจ้าที่ในตรวจเจ้าที่ภาครัฐไปดูไม่พิจารณาไม่ได้
ครับ
มันเราก็ต้องไปต้องหาตัวกลางหรืออาจจะจ้างบริษัท
อ๋อ
อืม
ที่ปรึกษาก็ได้นะฮะบางรายตึก
เหรอครับ
อืม
ใหญ่ๆเนี่ย
บริษัทที่
เขาจ้างบริษัท
อ๋อ
ปรึกษาค่ะ
ซึ่งไม่ใช่เป็นหน่วยราชการหรือหน่วย
ครับ
สมาคมวิชาชีพเขาอาจ
อ
ครับ
จะไปจ้างเองก็หลายราย
า
อ๋อ
ก็ตึกใหญ่ๆนะฮะ
อ๋อครับ
ที่เขาเป็นสำนักงานใหญ่ๆถูก
ครับอาจารย์ครับ
การก่อสร้างคอนโดใหญ่ๆไปข้างๆเนี่ยเขาก็ไป
ครับ
อืม
จ้างบริษัทที่ปรึกษาทางวิศวกรเลยเขามีงบ
อ๋อ
อืม
ประมาณของเขานะฮะเขา
อ๋อ
ค่ะ
ก็เชิญไปตรวจเลยแล้วก็ฟ้องร้องทางแพ่ง
อ๋อก็อย่างนี้ผมถ้าครับ
ครับครับ แต่ถ้าเราเป็นว่าพักอาศัยเราไปอาศัยหน่วยสมาคมวิชาชีพช่วยดูได้ครับ
อ๋อ อ๋ออย่างนี้ถ้าเกิดผมไปจ้างบริษัทมาประเมินให้แล้วผมก็ต้องไปแจ้งความเอาภาพที่แตกไป
ค่ะ
ครับก็ต้องไปฟ้องร้องกันแล้วเขาก็ต้องมาต่อสู้กันทางศาลแพ่งนะเขาก็ต้องมาต่อสู้ว่าไอ้ที่เราไปดู
แจ้งความแล้วก็ไปฟ้องร้อง อ๋อครับครับ ครับ
นะประเมินอย่างนั้นอย่างนี้แต่สุดท้ายถ้าถึงขั้นศาลแล้วก็อาจจะต้องเอาฝ่ายเขาก็ต้องจ้างฝ่ายเขาเขาก็จ้างมาตรวจสอบเหมือนกันเราก็ต้องยอมให้เขาเข้าในห้องเหมือนกันนะฮะ
ครับ อื มครับ อ๋อ อ๋อเหรอครับอาจารย์ครับ
ถึงขั้นสุดท้ายไม่งั้นมันก็ไม่ได้เผชิญสถานที่ไม่
อ๋อ
ต่างคนต่างดูคนละด้านมันก็ไม่จบ
อ๋อโหอย่างนี้มันก็ไม่แฟร์เลยนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ตรงนี้ผมได้เรียนเชิญเรียนบอกไปตั้งแต่ก่อนที่เขาจะมาสร้างแล้วมาทุบแล้วเพราะมัน
ค่ะ
ครับ
ตอกลงไปตั้ง21เมตรใช่ไหมครับแล้วก็ทำทั้งบ้านพังแล้วก็ไม่มีใครมาดูแลตั้งแต่แรกเนี่ยแล้วเราก็บอกว่าผมก็ยกเคสเพราะเพื่อนบ้านผมเพื่อนผมเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
บ้านเขาอยู่แถวฝั่งธนเหมือนกันแล้วก็ มาสร้างใหม่เต็มพื้นที่อย่างเงี้ยฮะเพราะว่าเขาเครียดเลยนะฮะต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าเขา
อ๋อครับ ครับเข้าใจ
มาอย่างนี้มีปัญหาเสร็จพอเขาไปต่อว่าคนงานคนงานเอาแคมป์เอาห้องน้ำเอาอะไรมาไว้ข้างบ้านเขาเลยกลิ่นหึงกลิ่นเหม็นอย่างเงี้ย
เข้าใจฮะเข้าใจว่าเวลา
ผมก็ได้ ฮะอาจารย์
เข้าใจฮะเวลามีความเดือดร้อนนะฮะเคยได้รับความเดือดร้อนเช่นเดียวกันเหมือนกัน
ครับ โอ้เหรอครับ
ทีนี้
ค่ะ
อาจารย์ครับ
เราก็ต้องพยายามนะฮะพยายามไปให้เจ้าหน้าที่เขตให้เขารู้ว่าเราเดือดร้อนจริงๆแล้วก็
ครับ อ๋อครับ
ต้องมาเยียวยาในลักษณะการตรวจสอบดำเนินคดีให้เข้มงวดนะครับ
ครับ อ๋อครับครับ
ค่ะ
เขตจะไม่
ก็
ฮะ
เบื่อหรือรำคาญใช่ไหมครับเพราะมันเราเดือดร้อนจริงๆอ๋อ
อ๋อไม่ครับเป็นหน้าที่ของเขานะครับเขาเบื่อไม่ได้หรอก
ท่านดร
เพราะเรา
โอ้โห
วิรัช
ไม่ได้กลั่นแกล้งนะฮะ
ค่ะ
อ่าครับครับ
เราเดือดร้อนจริงๆ
ครับอาจารย์โอ้โหสุดยอด
เขาก็เห็นนะฮะของนี้ดูด้วย เขาเรียกวิญญูชนพึงจะทราบเลย
ครับ
พึงจะทราบ
เห็นก็รู้ว่าเดือดร้อน
โอ้โหฟังนี่
ค่ะ ดิฉัน
ฮะ
ขออนุญาตนะคะเห็นคุยกันสองคนนะคะขออนุญาต
โอ้โหสุดยอดจริงเลยนะครับ อยากเรียนเชิญอาจารย์ช่วยมาเป็นผู้บริหารที่เขตแถวบ้านผมเพิ่มเติมนะเป็นที่ปรึกษาด้วยนะโอ้โห
ท่าน ดรวิรัชคะ
ครับครับ
เห็นท่านคุยกับคุณเฮานะพี่วุฒินะขออนุญาตเสริมนะคะดิฉันฟังแล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องไม่ได้ว่าใครนะคะคือในสังคมเนี่ยจะต้องไม่เห็นแก่ตัวถูกไหมฮะ
ครับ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 
อ๋อใช่ครับ
ทีนี้ค่ะเพราะว่าถ้าไม่เราไม่เห็นแก่ตัวชาวบ้านก็ไม่เดือดร้อนทีนี้เอา
ครับครับ
ประเด็นของคุณเฮามาขอขยายนิดนึงนะคะ
ครับเชิญครับ
ถ้าสมมุติเรียนไม่ต้องท่าหรอกคนในสังคมคงจะต้องมีนะพี่วุฒินะ
ครับครับ
ต่อเติมบ้านถูกไหม
อืมอืมอืม
ครับ
ต่อเติมบ้านเก่าหรือจะทำอะไรเนี่ย
ครับ
ครับ
จะมีแนวทางอย่างไรเพื่อหนึ่งไม่ให้เดือดร้อนชาวบ้านเขาไม่ให้ผิด
โอ้ใช่
ครับ
กฎหมายถูกกฎบ้านกฎเมืองนะ
ครับ
กฎกระทรวงฉบับตาง
คะ ให้กระทบกับ่เพื่อนบ้านให้มันน้อย
อืมครับครับใช่ครับ
ครับ
ที่สุดหรือไม่มีเลย
ๆอ่าเออ
ครับ
ขอแนวดรวิรัชค่ะ
ครับ อ๋อแนวเริ่มต้นนะครับ
ค่ะเริ่มต้นเลยค่ะ
เวลาเราจะไปลงมือก่อสร้างหรือซ่อมแซมบ้านอะไรนะครับ
โอ้ขอตามครับ
ค่ะ
เราก็ต้องบอกเพื่อนบ้านให้ทราบว่าเราจะมาก่อสร้างหรือเราจะมาซ่อมแซมบ้านนะ
อืม ครับ
ถ้าได้รับความเดือดร้อนในระหว่างก่อสร้างเราต้องขออภัยไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วเราพร้อมที่จะให้เบอร์โทรศัพท์ที่จะเข้ามาทันที
อืมครับ
แก้ไขทันทีนะเราต้องบอกเพื่อนบ้านอย่างนี้นะ
อืม อ๋อครับ
ค่ะค่ะ
ครับ แล้วข้อที่สองเมื่อเราขออนุญาตแล้วเนี่ยเราต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขใบอนุญาตซึ่งเช่นให้เราทำรั้วโดยรอบพื้นที่มันสูงไม่น้อยกว่า2
อืม
เมตรในเบื้องต้น
อืมครับ
อืม
หรือการทำเข็มเจาะ
ครับ
การขุดดินไปทิ้งนะฮะการทำความสั่นสะเทือนไม่ให้เกินเกณฑ์
อืม
แล้วก็มีมาตรการระหว่างชั้นต่างๆที่สร้างขึ้นไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเราต้องมีผ้าใบคลุมกั้นของกระเด็น
อืม อ๋อครับ
ขณะเดียวกันเราต้องขึ้นป้ายหน้าบ้านให้ชัดเจนว่า
อืม
ครับ
นะครับก่อสร้างอะไร ใครเป็นผู้ก่อสร้างใครเป็นผู้ควบคุมงานตามใบอนุญาต
ครับ
ครับ
จะสร้างเมื่อไหร่เสร็จเมื่อไหร่
ครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
อืม
คือถ้าเราเป็นพลเมืองดีผู้ก่อสร้างพลเมืองดีนะครับ
<chuckles> แหมท่านใช้คำพูดดีค่ะใช่ค่ะ
ไม่ค่อยมีปัญหากับข้างบ้านหรอกครับ
อื
ต้องเป็นพลเมืองดีค่ะ
มครับ
ครับถ้าคิดจะเอาแต่ได้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาอย่างนี้คือว่าสักแต่เอาทำลวกๆไปเอาแต่เร็วเข้าว่าเอาแต่ประหยัด
ครับ ครับ อื ม ครับ
ค่าใช้จ่ายบางส่วนเช่นทำมาตรการป้องกันเนี่ยมันต้องใช้ค่าใช้จ่ายในการติดตั้งใช่ไหมฮะ
ครับ อืมครับครับ
ค่ะ
โครงเหล็กขึ้นไป
ครับ
ไปยึดผ้าใบกันอย่างเงี้ยเป็นต้นบาง
อืม ครับ
ค่ะ
คนก็เอาลวกๆเพื่อลดต้นทุนบางทีเจ้าของไม่รู้นะฮะผู้รับเหมา
ครับ อืม ครับ
เร่งรัดไปทำ
ครับ
อ๋อ
อืม
แล้ววันหลังมีปัญหาก็เจ้าของโดนปัญหาเอง
ค่ะ
อ่า
บ้าน
ครับ
ครับครับ
อืม
อืมค่ะ
อาจารย์ถ้าเกิดเป็นซ่อมแซมนี่มันผมไม่มีความรู้เลยว่าเออเราต้องไปขอใบอนุญาตต้องมาติดป้ายหน้าบ้านไหมครับว่าเราจะซ่อมแซมหรืออะไรหรือว่ามันคนละเคสกับการสร้างบ้านใหม่
เออจะถามประเด็นซ่อมแซมพอดี
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับ
ขออนุญาตก่อสร้างดัดแปลงนะครับต้องขึ้นป้ายนะครับ
อ๋อ เหรอครับ
ส่วนซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆเช่นทาสีหรือ
อืม
เปลี่ยนหน้าต่างประตูปูกระเบื้องอะไรนี้นะ
อ๋อครับ
ไม่เข้าข่ายขออนุญาตดัดแปลงใบอนุญาตไม่ได้ระบุ นะฮะก็ไม่เข้าข่ายอันนั้นนะฮะอันนี้เข้าหมายถึงว่าต้องขออนุญาตก่อสร้างใหม่หรือรื้อถอนหรือ
อ๋อ อืมครับ
ดัดแปลงอาคาร
อืม
อ๋อ
ซึ่งต้องมีใบอนุญาตอ.1 ครับ
อ๋อต้องมีอหนึ่งใช่ไหมครับเพราะอย่างบ้านผมตอนนี้ผมไม่กล้าทำอะไรเลยนะอาจารย์เพราะว่าเดี๋ยวพอไปทำไปเขาก็ไปร้องเรียนว่าผมมาต่อเติมดัดแปลงหรืออะไรเพราะบ้านผม
อ๋อ อ๋อหนึ่ง
อ๋อใช่ใช่ใช่เพิ่มเป็นกรณีกันแล้วนะครับก็
ฮะ
ครับ
เพราะบ้านผม
ครับครับ
คือ
รั้วยังพังอยู่เลยยังไม่ได้ซ่อมเลยอาจารย์แล้วถ้าเกิดผมไปทำเดี๋ยวเขาก็มาร้องเรียนว่าผมไปต่อเติมดัดแปลงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับ
ผมก็โดนระงับ
ถ้าซ่อมรั้วเราก็ไปขออนุญาตซ่อมนะ
ครับ
ขออนุญาตได้ครับ
อ๋อ
อ๋อเพราะผมไปคุยที่ทางเขตมาเขตบอกไม่เป็นไรเพราะเราทำในพื้นที่บ้านเราไม่เป็นไรทำได้ซ่อมได้
ด้านหน้าหรือด้านข้างครับ
ด้านหลังนะฮะที่บ้านรั้วที่พังเนี่ยครับ
ด้านหลังระหว่างตะเข็บที่ดินเอกชนใช่ไหมครับ
ฮะฮะใช่ครับอาจารย์ครับ
อ๋อถ้าระหว่างที่ดินเอกชนก็คุยกันเองระหว่างบ้าน
อ๋
อืม
ว่าไม่ล้ำต่อกัน
อ อ๋อครับครับ
อืมค่ะ
ว่าไม่ให้เสียหายต่อกันได้แต่ถ้าด้านที่ติด
อ๋อ
ค่ะ
ถนนซอยสาธารณะต้องขออนุญาตครับ
อ๋อครับอาจารย์ครับ
อ๋อเหรอครับอ๋อ
ครับโอ้ครับได้ครับวันนี้
ครับครับ
ครับผม
โอ้โหข้อมูลได้
อืม
แน่น
นั่นพอดี
เยอะเลยนะครับ
เออ
เวลามันไม่ค่อยมี
เดี๋ยวไว้งวดหน้าค่อย
ครับ
มันก็น่าจะอยากจะถามเรื่องพอดีจะเรื่อง
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์อีก
ครับครับ
ซ่อมแซมบ้านคือบ้านผมเนี่ยกำลังจะขยายจะว่าซ่อม
ครับก็เข้าใจในความเดือดร้อนนะครับ
ค่ะ
ครับคือกำลังจะ
ต้องขอให้เจ้า
อืม
ขยายจะ
ที่ภาครัฐช่วยทำงานเต็มที่นะครับ
ครับ
ครับ
ใช่ค่ะแหมต้องอ
อ๋อครับอาจารย์ครับ
ก็ขอให้เจ้าที่ภาครัฐ
หนึ่งนะเท่านั้น
ครับ อืมได้ครับวัน
อ๋อ
อนุญาต
นี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ดร
ครับ
ค่ะ
วิรัชมากๆเลยนะครับที่
ครับ
ขอบพระคุณค่ะดรวิรัชค่ะ
สละเวลามาร่วมพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าต้องขอเรียนเชิญประเด็นคุณวุฒิอีกนะครับ
ครับ ครับ
อืม
ท่านอาจารย์ครับ
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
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 สวัสดีครับท่านครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แหม
กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับท่านดรวิรัชนะครับสินเสวีกุลนะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผู้คุมอาคารนะครับเป็น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มือหนึ่งในด้านผู้คุมอาคารเลยนะครับ
อืม
ใช่
ผมว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาทำข่าวมาเกือบ20 ปีนะฮะ10กว่าปีเนี่ยนะตาไม่เคยสว่างเลยนะครับเพิ่งมาตา
นี่ดิฉันก็ ค่ะ เออดิฉันก็ เพิ่ง
ตา
สว่างเนี่ย
ดิฉันก็เพิ่งทราบเหมือนกัน
สว่าง
หลังจากที่ว่าฟ้าส่งก้อนเมฆมา
คุณ
2-3 ปึ้งอ่ะก็คือแผ่นปูนมาแล้วเราก็งมทางไม่เจอเพิ่งมาเจอแสงสว่างก็คือท่านอาจารย์วิรัช
เนี่ย พอดีประเด็นคุณเฮาเนี่ย
เออ
พอดีผมกำลังจะสร้างบ้านใหม่เอ้ยไม่ให้สร้าง
ครับ อ๋อ
ดิฉันบ้านใหม่อ่ะ
ต่อเติมบ้านใหม่นะพอดีว่า
ครับครับอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะคุณวุฒินะ
เขาจะมาแต่งงานน่ะแล้วก็จะมาขอยืมก็ขอ
อ๋อ
มาต่อเติม
จะสร้างที่ยิงธนูไปเห็นคุณวุฒิบอกเนี่ยนะเออ
<laughs> ใช่ไหมฮะ เราผมก็ไม่กล้านะ
ไม่กล้าแนะนำ
ไม่กล้าไปแนะนำเขาคือว่า
อืม ให้โทรหาอาจารย์วิรัชดีกว่า
ต้องเขตแต่มันบังเอิญเป็นเขตที่ชานเมืองไง
ครับ
เกือบจะออกนอกกรุงเทพไปแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อืมได้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกับพี่แป๋วกับน้องเอกในชั่วโมงแรกนะครับสักครู่นะครับ
ค่ะ สักครู่ค่ะ
ครับพักสักครู่ครับ